ท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพนะครับท่านโฆษกนะครับอาจารย์คำดี วันนี้เป็นเรื่องของการคัดค้านการก่อตั้งกาสิโน และก็ส่งเสริมการพนันออนไลน์นะครับด้วยทางชมรมและภาคีเครือข่ายเยาวชนนะครับและกลุ่มต่างๆนะครับอยากจะขอแสดงจุดยืนในการคัดค้านการก่อตั้งกาสิโนและก็การส่งเสริมการพนันออนไลน์ผิดกฎหมายทุกรูปแบบนะครับโดยขอพิจารณาจากสถานการณ์ในการพนันในสังคมไทยในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับว่ามีการขยายตัวเกิดขึ้นมากมายนะครับและก็กลายเป็นวิกฤตสังคมที่เป็นภัยคุกคามต่อคุณภาพชีวิตที่ดีของสุจริตชนจำนวนมากทั้งปัญหาอาชญากรรมการลักวิ่งชิงปล้นฆาตกรรมการหลอกลวงการฟอกเงินไปจนถึงปัญหาความแตกแยกในครอบครัวการถูกทอดทิ้งการละเมิดทางเพศหนี้สินที่อาจจะเกิดจากการติดการพนันการฆ่าตนและการฆ่าคนในครอบครัวตายนะครับปัจจุบันปัญหาวัยรุ่นสิ่งเสพติดที่เกิดจากการติดการพนันนั้นมีมากมายโดยเฉพาะยิ่งนักเล่นพนันหน้าใหม่ทั้งออนไลน์และทางออฟไลน์นะครับคือเด็กเยาวชนซึ่งทางชมรมได้ขอนำเสนอผลการสำรวจโดยศูนย์วิจัยเพื่อการพัฒนาสังคมและธุรกิจเพื่อประกอบการพิจารณาผลกระทบทางสังคมซึ่งเป็นการเก็บข้อมูลประชากรอายุ 15 ปีขึ้นไป ใน 24 จังหวัดระหว่างวันที่ 15 พฤศจิกายนถึง 27 ธันวาคม 2566 นะครับรวม 7,131 ตัวอย่างพบว่าในปี 2566 คนไทยมากถึง 63.1% นะครับหรือประมาณ 34.51 ล้านคนเล่นการพนันทั้งเพศชายเพศหญิงทุกกลุ่มอายุทุกภูมิภาคเล่นการพนันมากขึ้นแม้กลุ่มอายุที่เล่นการพนันมากที่สุดเป็นคนในช่วงวัยทำงานแต่สิ่งที่น่ากังวลก็คือการขยายตัวของการเล่นการพนันในประชากรกลุ่มเสี่ยงทั้งเด็กเยาวชนและผู้สูงอายุด้วยนะครับโดยในปี 2566 นั้นที่ทำการสำรวจเป็นครั้งแรกที่พบเด็กอายุ 15-18 ปีเล่นการพนันทะลุหลักล้านคือมีจำนวนถึง 1.06 ล้านคนเพิ่มขึ้นถึง 2.31 แสนคนเมื่อเปรียบเทียบกับปี 256 นะครับซึ่งอยู่ในวัยเรียนนะครับเล่นการพนัน 3.92 ล้านคนผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปนะครับก็เล่นด้วยนะครับเล่นการพนันถึง 4.47 ล้านคน 2 กลุ่มหลังมีจำนวนคนเล่นการพนันสูงกว่าปี 2564 กลุ่มละประมาณ 4 แสนกว่าคนนะครับในส่วนของการพนันบ่อนออนไลน์พบการขยายตัวแบบก้าวกระโดดคือ 0.82 ล้านคนในปี 2562 เพิ่มขึ้นเป็น 1.94 ล้านคนและในปี 2564 และเป็น 5.66 ล้านคนนะครับในปี 2566 โดยพบนักพนันหน้าใหม่ที่เล่นการพนันในบ่อนออนไลน์เป็นครั้งแรกในปี 2566 ถึง 7.06 แสนคนมีปริมาณเงินหมุนเวียนนะครับเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องจาก 2152 ล้านบาทนะครับ 20,152 ล้านบาทในปี 2562 เป็น 107,708 ล้านบาทในปี 2564 และ 154,819 ล้านบาทในปี 2566 นะครับด้านผลกระทบ นะครับร้อยละ 21.6 ของคนเล่นการพนันในปี 2566 นะครับหรือประมาณ 7.45 ล้านคนระบุว่าตนเองได้รับผลกระทบจากการพนันตั้งแต่ปัญหาการเงินเช่นขาดเงินในการใช้จ่ายในชีวิตประจำวันขาดทรัพย์สินหรือสิ่งมีค่าเพื่อนำไปขายนะครับเพื่อเล่นการพนันหรือใช้หนี้นะครับปัญหาสุขภาพการใช้ชีวิตเช่นมีปัญหาความเครียดเสียสุขภาพจิตเสียเวลาทำงานการเรียนสุขภาพเสื่อมโทรมและปัญหาความสัมพันธภาพนะครับเช่นมีปากเสียงทะเลาะกับคนในครอบครัวการต้องโกหกปิดบังผู้อื่นเรื่องการเล่นการพนันสูญเสียเพื่อนเสียญาติเสียครอบครัวนะครับนอกจากนั้น 1.67 ล้านคนยอมรับว่ามีหนี้สินที่เกิดจากการพนันนะครับ โดยประมาณการหนี้สินของการพนันนะครับรวม 20,606 ล้านบาทและพบว่าผู้มีความเสี่ยงสูงที่จะเป็นนักพนันที่มีปัญหามี ประมาณ 6.04 ล้านคนนะครับไม่น้อยนะครับในจำนวนนี้ประมาณ 1.91 แสนคนเป็นเด็กอายุ 15-18 ปีเท่านั้นนะครับและราว 8.16 แสนคนเป็นเยาวชนในช่วง 19-25 ปีนะครับซึ่ง2ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงหัวเรี่ยวหัวต่อและกำลังสำคัญของประเทศชาตินะครับในขณะที่จำนวนผู้เสพติดการพนันมีประมาณ 7.22 ล้านคนนะครับเป็นประชากรเด็กอายุ 15-18 ปี 1.53 แสนคนและเยาวชน 19-25 ปีราว 6.93 แสนคนนะครับหรือเกือบ 7 แสนคนนะครับอย่างไรก็ดีนะครับผลสำรวจยังพบว่าคนไทยมากกว่าครึ่งไม่เห็นด้วยกับการที่มีการเพิ่มการพนันถูกกฎหมายทั้งการพนันแบบทายผลฟุตบอลบ่อนกาสิโนบ่อนการพนันออนไลน์นะครับเมื่อเปรียบเทียบข้อมูลการสำรวจย้อนหลังพบว่าตลอดทศวรรษที่ผ่านมาคนไทยมีทัศนคติต่อการเปิดบ่อนกาสิโนถูกกฎหมายค่อนข้างคงที่คือเห็นด้วยอยู่ที่ร้อยละ 30ไม่เห็นด้วยประมาณร้อยละ 51 ถึง 54 ที่เหลือตอบว่าไม่แน่ใจตามที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 13 มกราคม พุทธศักราช 2568 ได้มีมติอนุมัติหลักการร่างพระราชบัญญัติการประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจรพ.ศ. จุดๆนะครับตามที่กระทรวงการคลังเสนอและได้เห็นชอบตามข้อเสนอของกระทรวงดีเรื่องการป้องกันการพนันออนไลน์ให้มีการแก้ไขปัญหาในลำดับรองก่อนนะครับโดยจะใช้เวลาประมาณ1เดือนและจะมีการแก้ไขกฎหมายใหญ่ต่อไปการเปิดสถานบันเทิงครบวงจรและการทำการพนันออนไลน์ให้ถูกกฎหมายอาจก่อให้เกิดผลดีทางเศรษฐกิจดังที่รัฐบาลได้กล่าวอ้างนั้นหรือไม่นะครับ ช่วยให้มีการเก็บภาษีมากขึ้นแต่ก็และสามารถกำกับดูแลได้ชัดเจนมากขึ้นตามที่รัฐบาลกล่าวอ้างแต่ในด้านมากเช่นเดียวกันนะครับโดยเชื่อว่าจะไม่สามารถทำให้การพนันผิดกฎหมาย และการเรียกรับสินบนของเจ้าหน้าที่หมดไปนะครับจึงอาจจะได้ไม่คุ้มเสียจึงมีความจำเป็นต้องมีการศึกษาความเป็นไปได้ในการลงทุนการศึกษาผลกระทบทางสังคมและสิ่งแวดล้อมให้รอบคอบนะครับโดยรวมถึงกำหนดมาตรการควบคุมดูแลที่ป้องกันปัญหาและผลกระทบทางสังคมอย่างรอบด้านและยั่งยืนนะครับโดยไม่อาจใช้วิธีการออกกฎหมายพิเศษที่อำนวยการความสะดวกทางนโยบายเช่นการออกพระราชบัญญัติการประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจรหรือการออกกฎหมายรองเพื่อใช้สามารถนำพนันออนไลน์จากที่ผิดกฎหมายให้ถูกกฎหมายได้เพียงอย่างเดียวเพราะวิกฤตทางสังคมการพนันที่เกิดขึ้นดังกล่าวนี้นะครับเป็นเรื่องที่รัฐบาลและก็รัฐสภานั้นมิสมควรปล่อยให้เป็นการดำเนินการของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเพียงฝ่ายเดียวนะครับเพราะเป็นความด้วยความเร่งรีบรีบร้อนเร่งรัดเพื่อหวังผลงานและผลประโยชน์ในระยะสั้นอาจนำมาซึ่งความหายนะและความไม่รอบคอบกลายเป็นการซ้ำเติมปัญหาให้วิกฤตมากขึ้นทางชมรมนะครับจึงได้ร่วมกับภาคีเครือข่ายเยาวชนต่างๆนะครับได้ร้องขอให้ฝ่ายนิติบัญญัติใช้อำนาจในการระงับชะลอตรวจสอบรวมทั้งมีส่วนร่วมในการรับผิดชอบต่อวิกฤตนี้อย่างจริงจังจึงได้ขอเสนอต่อท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรนะครับผ่านท่านโฆษกนะครับดังต่อไปนี้นะครับเพื่อให้เข้าสู่กระบวนการของรัฐสภานะครับในการแก้วิกฤตนะครับหนึ่งก็คือขอให้รัฐสภาในฐานะหนึ่งในอำนาจเสาหลักเป็นเจ้าภาพหลักในการดำเนินการปรับปรุงแก้ไขพระราชบัญญัติการพนันพุทธศักราช 2478 นะครับซึ่งจะมีอายุครบ 90 ปีในวันที่ 31 มกราคม 2568 นะครับหรือที่จะถึงนี้ให้เป็นกฎหมายที่ทันสมัยมีเจตนารมณ์ที่ชัดเจนในการกำกับและควบคุมการพนันเพิ่มหมวดการคุ้มครองสังคมและปกป้องเยาวชนนะครับและปรับปรุงบทลงโทษที่เหมาะสมให้มีหน่วยงานกำกับดูแลควบคุมการพนันที่มีประสิทธิภาพแก้ปัญหาเดิมที่ไม่มีเจ้าภาพหลักในการจัดการปัญหาการพนันและเป็นอิสระจากการแทรกแซงของกลุ่มผู้มีอิทธิพลที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจการพนันนะครับไม่งั้นก็จะเกิดการมาฟอกเงินการมาฟอกขาวอีกนะครับทั้งนี้ควรกำหนด กิจการการพนันที่เกิดขึ้นนี้จากนี้ไปนะครับต้องออกกฎหมายย่อยเพื่อกำกับควบคุมการพนันแต่ละชนิดเช่นคาสิโนหรือบ่อนการพนันและอื่นๆเพื่อลดช่องโหว่ของการใช้กฎหมายเดี่ยวซึ่งไม่ครอบคลุมเพียงพอสองคือขอให้สมาชิกรัฐสภาทั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกวุฒิสภานะครับจัดให้มีการรับฟังความเห็นของประชาชนต่อแนวนโยบายของรัฐบาลในปัจจุบันที่จะให้มีสถานคาสิโนและพนันออนไลน์ถูกกฎหมายโดยการจัดเวทีรับฟังความเห็นประชาชนในระดับพื้นที่ให้ทั่วถึงครอบคลุมทั่วทุกภูมิภาคอย่างเพียงพอนะครับด้วยกระบวนการมีส่วนร่วมของทุกฝ่ายทั้งฝ่ายที่คัดค้านและฝ่ายที่เห็นด้วยกับนโยบายของรัฐบาลดำเนินการโดยผู้จัดที่มีความเป็นกลางมีความน่าเชื่อถือมีการนำผลการรับฟังต่อที่ประชุมนำเสนอต่อที่ประชุมรัฐสภาต่อไปเพื่อพิจารณานะครับแล้วก็สุดท้ายตราบใดที่การดำเนินงานตามข้อ 1 และข้อ 2 ยังไม่แล้วเสร็จนะครับขอให้รัฐสภาชะลอการนำเข้าพระราชบัญญัติการประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจรพศเข้าสู่สภา และใช้กระบวนการทางนิติบัญญัติยับยั้งการออกกฎหมายระดับรองเพื่อทำให้การพนันออนไลน์ถูกกฎหมายเอาไว้ก่อนนะครับจึงกราบเรียนมาเพื่อโปรดพิจารณานะครับและหวังเป็นอย่างยิ่งว่ารัฐสภาในฐานะเสาหลักของประชาธิปไตยเสาหลักของบ้านเมืองนะครับจะได้นำพาสังคมไทยให้ปลอดพ้นภัยจากวิกฤตทางสังคมอันมีการพนันเป็นสาเหตุนะครับดังที่มีการกล่าวเตือนสติมาแต่โบราณนะครับว่าโจรปล้น110 ครั้งยังไม่เท่ากับไฟไหม้ครั้งเดียวไฟไหม้10 ครั้งยังไม่เท่ากับการเสียการพนันครั้งเดียวเพราะฉะนั้นการพนันครั้งเดียวก็เท่ากับโจรปล้น100 ครั้งนะครับเราอย่ายอมให้ประเทศเราต้องตกอยู่ภายใต้เงื้อมือของอิทธิพลจากผู้มีอิทธิพลทางการพนันครับเดี๋ยวขอเชิญตัวแทนนักศึกษาแล้วก็นักเรียนสองท่านนะครับได้ สะท้อนความเห็นครับ
ผมนายธนพัฒน์เฉลิมรัตน์นะครับ ก็เป็นตัวแทนนักเรียนนักศึกษาในวันนี้นะครับ ต้องบอกนะครับว่าการพนันนะครับในเด็กและเยาวชนนะครับกำลังทวีความรุนแรงขึ้นนะครับ แล้วก็ส่งผลกระทบต่ออนาคตของพวกเราอย่างมากนะครับ ถ้าเปรียบเทียบให้ชัดนะครับ ก็ในปี 2566 นะครับ พบว่าเด็กนะครับอายุ 15 ถึง 18 ปีนะครับ ที่เล่นการพนันนะครับ มีจำนวนมากถึง 1 ล้านคนนะครับ และเพิ่มขึ้นจากปี 2564 นะครับ ถึง 200,000 กว่าคนนะครับ และในอายุ 19 ถึง 25 ปีนะครับ มีจำนวนมากถึงเกือบ 4 ล้านคนนะครับ ซึ่งเพิ่มขึ้นมากว่า 400,000 คนนะครับ จากปีที่ผ่านมานะครับ จากสถานการณ์นี้นะครับ จะสะท้อนให้เห็นนะครับว่าการพนันนะครับที่แพร่กระจายอยู่ในกลุ่มวัยรุ่นนะครับ ซึ่งกลุ่มวัยรุ่นนะครับ ซึ่งถือเป็นช่วงวัยที่อยู่ในการพัฒนาการเรียนรู้และพัฒนาการชีวิตนะครับ ผลกระทบเหล่านี้นะครับ ไม่ได้เพียงแต่สร้างปัญหาเพียงชั่วคราวนะครับ แต่ยังเป็นปัญหาอย่างยาวนานในหลายด้านนะครับ ทางด้านการเรียนรู้นะครับ ด้านสุขภาพและด้านความสัมพันธ์ในครอบครัวนะครับ ปัญหาเหล่านี้นะครับ ไม่ได้ส่งผลกระทบเพียงต่อไม่ได้เป็นปัญหาในปัจจุบันเท่านั้นนะครับ แต่จะยังเป็นปัญหาในอนาคตต่อสังคมโดยรวมอีกด้วยครับ การที่เด็กและเยาวชนนะครับ จะต้องเผชิญกับปัญหานี้ในอายุเท่านี้นะครับ ก็ ถือว่า เป็นเรื่องที่ น่าเป็นห่วงครับ ผมก็อยากจะฝากนะครับ ให้ผู้ใหญ่ทุกท่านนะครับ ในทุกภาคส่วนนะครับ ช่วย เขาเรียกว่าให้ความสนใจนะครับ ในปัญหานี้นะครับ ในการปกป้องและดำเนินการแก้ไขอย่างเร่งด่วนนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ ฝาก ผู้ใหญ่ทุกท่านนะครับ ให้ความสนใจแล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านด้วยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ฟาโรนะคะวชิรวุฒิยอดเกลือเป็นตัวแทนเยาวชนนักศึกษาค่ะ วันนี้มีเคสเพื่อนสนิทเพื่อนรักคนหนึ่งนะคะ ที่ เรียนดี กีฬาเด่นเลยค่ะ หลังๆนะคะ เพื่อน มาขอยืมเงินบ่อยมาก ไอเราก็ไม่ได้คิดถึงเรื่องการพนันว่าเพื่อนจะติด สรุปแล้วถามไปถามมาเพื่อนติดการพนันค่ะ การพนันทำร้ายแม้แต่คนที่เรียนดีและก็ กีฬาดีขนาดนี้ น่าเสียดายนะคะ พวกเขา ได้ไปต่อในทางที่ ไม่คิดว่าจะพาเขาลงมาถึงขนาดนี้ ก็อย่างที่บอกค่ะว่า ไฟไหม้10 ครั้งยังเหลือที่ดินนะคะ แต่การพนันเล่นแล้วไม่เหลืออะไรเลยค่ะ พวกเราขอพื้นที่ปลอดภัยกับพวกเราหน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ
น้องสื่อมวลชนที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกเคสหนึ่งนะครับ ที่ดรแทนคุณจิตแล้วก็น้องๆทุกคนได้มีการสำรวจในเรื่องของเราจะมีนะครับคาสิโนนะครับใน Entertainment Complex นะครับก็คิดว่าเรื่องราวทั้งหมดนี้นะครับ ก็จะนำเสนอท่านประธานนะครับ เพื่อจะส่งไปยังทั้งในส่วนของกรรมาธิการของสภา แล้วก็ส่งไปยังภาครัฐนะครับ ว่าจะดำเนินการอย่างไร นี่ก็คือสะท้อนความคิดเห็นนะครับของน้องๆนะครับ ต่อการที่เราจะมีนะครับบทคาสิโนกันในอนาคตนะครับ ก็คงจะต้องพิจารณากันให้รอบด้านนะครับก่อนที่จะดำเนินการอย่างหนึ่งทางใดนะครับ โดยรัฐบาลนะครับ ไม่ทราบว่าสื่อมวลชน